สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะจะพาทุกท่านไปดูวันที่สิบก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องหลังจากที่วันวันศุกร์หลุดเนาะค่ะทุกคนค่ะวันที่เจ็ดที่พี่น้องหลุดหมดนะคะ รอบเช้ามารอบเช้าจะให้เก้าและแปดมา ห้าแปดห้าหกแปดเข้าคู่ตัวกลับนะคะทุกคนแปด แปดห้าห้าแปดเจบ่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคนค่ะ แปดมาสองเด้งนะคะ รอบเช้าเข้าคู่ตัวกลับแปดหกหกแปดเป็นคู่ตัวเด่น เลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดหลุดนะคะ รอบเช้า รอบบ่ายใจให้เจ็ดและหกมาแปดสองเจ็ดหนึ่งศูนย์มาเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะทุกคนค่ะ เอามาลุ้นต่อวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาเลขทั้งสองและเจ็ดเลยนะคะทุกคน ใครอยากตามเลขเด่นประจำวันก็ตามได้ใครอยากตามตัวเด่นแยก ก็แล้วแต่ความชอบนะคะมีเข้ามีหลุดคือกันนะพี่น้อง ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนสำหรับวันที่สิบเอ็ดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้หนึ่งและศูนย์มาดูความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เด่นรอบป่าอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะสี่ขาเจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด หกค่ะหกเจ็ดเจ็ดหก หกหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก หกสองสองหก หกสามสามหกค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ เจ็ดกับหกรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหกหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์หก เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันสามกับแปดเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นศูนย์ค่ะศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะคะเจ็ดกับหกรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด หกค่ะหกสามสามหกหกแปดแปดหก นะคะพี่ขาเป็นยังไงบ้างคะทุกคน มีคู่ใดมักคู่ใดชอบบ่พี่น้องชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกคนสถิติ มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันพี่น้องมือเข้ามือหลุดจ้ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้น นิเคอิวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคาร ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ